ไม่รู้จักะระเบิดคลิงเปล่นนนา,มามาสัตวซอมบี้แล้วมาเล่นซอมบี้ตัวซอมบี้บ้างมามันบอกไอเยี่ยงเผาเาวดักจะไห้สังแ <c oughs> <c oughs> ช่ไปเล่นซอมบี้เยี่ยม

เขาหมายว่าต่อไปปิดก้นไรเงี้ยปิดทุกอย่างเลยแบบเปิดห้องอย่างเงี้ยเออไรเงี้ยพี่ยานไม่ทุ่มก็มีตำหนิอีกมันโดนเฉยเลยแบบเออไอเยี้ยแล้วแม่ไม่ได้ไม่ได้คือมันไม่ถอดเลยเพราะอะไรระเบิดตกลงไปอยู่ด้านล่างเนี่ย นี่กูปิดเปิดได้ไปพื้นที่เล่นกับพวกมึงเลยเด้อะงันกูขัดเลยด้วยบอกเลยไอ้มีเชื่อมพี่พี่มีเชื่อมพี่ตรงไหนวางวีได้วางวางวีได้วางกูวางให้ก็ได้

tell you some of it. My team's water thick blood. What kind of feeling like the Cubs? I'm out here flirting with a buzz. Plus I love money just because. Yeah, yeah, I well, dropped a couple racks. Might just have cop a couple peas I did not save myself for marriage, but sir, your daughter's got needs. Young team with low self esteem. Fuck me, they cut me from the team. I smell like weed and fries.